สวัสดีครับ วันนี้พบกับรีวิว Redmi สิบห้า ห้าจี นะครับ ก็เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์เสี่ยวมี่นั่นเองนะ ใครที่กำลังมองหามือถือ ห้าจี ที่สเปคครบครันในงบไม่เกิน หกพัน บาทนะครับ รุ่นนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีแน่นอน จุดเด่นของรุ่นนี้มีอะไรบ้างก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะ เพราะได้ความจุมามากถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สอง วันเลยนะ ส่วน ซี พี ยู เนี่ยได้เป็นชิปเซ็ตตัวแรง Snapdragon หก เอส Gen สาม นะครับ ใครเน้นเล่นเกมเนี่ยไม่ต้องกังวลใจนะ เล่นเกมลื่นมากนะครับ คะแนน AnTuTu เนี่ยซัดไป หกแสน กว่าคะแนนกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนใครที่เน้นเรื่องของการดูคอนเทนต์ รุ่นนี้หน้าจอใหญ่ หกจุดเก้า นิ้ว ความละเอียดหน้าจอเป็น Full เอช ดี Plus อีกต่างหากนะครับ ใครที่เน้นดู Netflix นะ รุ่นนี้ดูได้ที่ความละเอียด แอล หนึ่ง เลยนะ หรือ Full เอช ดี นั่นเองนะครับในส่วนของแรมกับรอมล่ะ ก็ให้มาจุใจมากมาพร้อมกับแรมสูงสุด สิบหก กิก รอมอีก สองร้อยห้าสิบหก กิก เรียกได้เลยว่าเป็นมือถือที่สเปคครบครันมากๆ ตอบโจทย์ได้ทุกไลฟ์สไตล์นะครับ ในงบไม่เกิน หกพัน บาทเนี่ยผมว่ารุ่นนี้น่าจะเป็นอีกรุ่นที่ขายดีนะครับ มีจำหน่ายทั้งทางออนไลน์และแบบออฟไลน์นะ คุณจะไปหาซื้อแถวบ้านเนี่ยมีวางจำหน่ายอย่างแน่นอนนะครับ และถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ Redmi สิบห้า ห้าจี นะครับ เดี๋ยววันนี้มารับชมรีวิวกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะรับชมคลิปเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับ ผมต้องฝากให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยละกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันที่สีที่มีวางจำหน่ายในบ้านเรากันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สาม สีนะ สีแรกเนี่ยจะเป็นสี Ripple Green นะครับ หรือว่าสีเขียวนะ จะเป็นสีเขียวออกอ่อนๆนะครับ ส่วนสีที่สองเนี่ยจะเป็นสี Titan Grey นะครับ ส่วนสีที่สามจะเป็นสี Midnight Black นะซึ่งสีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวแบบอ่อนๆหน่อยนะครับ การดีไซน์ของตัวเครื่องเนี่ยจะเหมือนกันเลยกับตัว สี่จี นะ คือดีไซน์โค้งมนทั้งสี่ด้านเพื่อความสบายในการจับถือ ฝาหลังเนี่ยจะเป็นงานด้านนะครับ แล้วก็จะมี glitter ทั่วฝาหลังเต็มไปหมดเลยนะ เวลาที่แสงมากระทบเนี่ยดูสวยงามมากๆนะครับในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยก็จะมีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลัง วงแหวนของกล้องเนี่ยจะเป็นงานอลูมิเนียมอลลอยทำให้ดูพรีเมียมทันสมัยและดูสวยโดดเด่นขึ้นมาในทันทีเลยครับ มาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยนะครับ ทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นไมค์สนทนาตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะครับ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เนี่ยเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ตัวสแกนของรุ่นนี้ต้องบอกว่าทำได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วมากๆเลยครับ สแกนทีไรเนี่ยติดทุกทีเลยนะ ส่วนด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยมีตัว ไอ อาร์ Remote นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ด ซึ่งถาดใส่ซิมของรุ่นนี้จะเป็นแบบ Hybrid Slot นะครับ ส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด กรัมนะครับ ส่วนในเรื่องของความบางเนี่ยเพียงแค่ แปดจุดสี่ มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะ มาดูกันที่สเปคของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ทุกคนขออนุญาตเริ่มจากในเรื่องของแบตเตอรี่กันก่อนก็แล้วกันนะครับ ใครที่กำลังมองหามือถือที่บอกว่าสามารถใช้งานได้ข้ามวันข้ามคืนนะ ก็ต้องเป็นรุ่นนี้เลยครับ เพราะได้ความจุมามากถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์นะ คุณสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สอง วันเลยครับ ฟังเพลงต่อเนื่องเนี่ยได้มากถึง หนึ่งร้อยแปด ชั่วโมงเลยนะ และตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับการชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ครับทางแบรนด์เนี่ยรับประกันรอบการชาร์จให้ถึง หนึ่งพันหกร้อย รอบ โดยที่สุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยจะยังคงไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับเรายังสามารถชาร์จย้อนกลับได้ด้วยนะ ที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ครับ แปลงร่างเป็น power bank ได้ในยามฉุกเฉินอีกด้วย ทีนี้เราไปดูกันที่เรื่องของชิปเซ็ตหรือว่า ซี พี ยู กันบ้างนะครับทุกคนนะรุ่นนี้มาพร้อมกับชิป Snapdragon หก เอส Gen สาม นะครับ การ์ดจอเนี่ยเป็นตัว Adreno หกหนึ่งเก้า นะต้องบอกว่าเป็น ซี พี ยู ที่ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการเล่นเกมได้เป็นอย่างดีเลยนะ และทางแบรนด์เนี่ยยังเคลมมาว่าสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลยาวนานถึง สี่สิบแปด เดือนเลยครับ ซึ่งผมเองเนี่ยได้ test ผลคะแนน AnTuTu มาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะ คะแนนรวมเนี่ยได้ไปมากถึง หกแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คะแนนเลยครับ ต้องบอกว่าใน rate ราคาไม่เกิน หกพัน บาทเนี่ยตัวเนี่ยถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะ ที่ได้ชิปเซ็ตค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียวนะครับพอชิปเซ็ตมันแรงเนี่ยมันก็เลยทำให้การใช้งานต่างๆเนี่ยทำได้อย่างลื่นไหลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายโซเชียลก็ดี ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตหรือว่าท่องเว็บอะไรแบบนี้ประมวลผลไวมาก เปิดแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องรอนานด้วยนะครับ ส่วนใครที่ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับคุณสามารถปรับกราฟิกระดับกลางหรือระดับสูงได้ในบางเกมนะ แต่ถ้าเผื่อว่าอยากจะเล่นแบบลื่นๆเนี่ยก็อาจจะแนะนำให้ปรับกราฟิกเป็นแบบกลางหรือแบบต่ำเลยเนี่ยจะยิ่งเล่นได้ลื่นมากๆนะครับซึ่งเกมที่ผมไป test มาวันนี้มีทั้งหมด สาม เกมนะครับ โดยที่เกมแรกจะเป็นเกม พับจี นะ กราฟิกเนี่ยผมเลือกมาที่ดีมากนะครับ ในส่วนของ frame rate เนี่ยอยู่ที่สูงสุดนะ สำหรับรุ่นนี้แอบเสียดายนิดหน่อยตรงที่ไม่มีตัว gyroscope มาให้ใช้งานนะครับทุกคนก็จะเหมือนกันเลยกับตัว Redmi สิบห้า ตัว สี่จี นั่นแหละ การบังคับทิศทางการยิงเนี่ยมันก็เลยต้องใช้มือบังคับอย่างเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกม ผมว่าเล่นได้ลื่นมากเลยครับ ถ้าไปเทียบกับตัว Redmi สิบห้า ตัว สี่จี เนี่ยที่ใช้ชิป Snapdragon หก แปดห้า ผมว่าตัว Redmi สิบห้า ห้าจี เนี่ยจะเล่นได้ลื่นกว่าอยู่นะ และภาพเนี่ยจะดู smooth มากกว่าด้วย เพราะปรับระดับ frame rate เนี่ยได้ในระดับสูงสุดนะครับ เวลาวิ่ง เวลาหมุนตัวหันซ้ายหันขวาเนี่ยภาพดูไหลลื่น smooth ดีเลยครับ เล่นได้ประมาณเนี่ยผมรู้สึกพอใจอยู่นะ อาการ lag แบบหนักๆระหว่างการเล่นเกม เท่าที่ผมได้ลองเล่นมาประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ยังไม่เจอนะ ส่วนอาการสะดุดเล็กๆน้อยๆระหว่างการเล่นเกมเนี่ยก็ยังไม่เจอเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน feeling การ touch ของจอ ผมว่า touch ได้ดีตาม rate ราคาครับทุกคน เพราะ touch sampling rate ของรุ่นนี้ก็เป็นแค่ระดับเริ่มต้นเท่านั้นนะ สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด เฮิร์ตซ์นะครับ เท่าที่ลองเล่นมาเนี่ยก็ยังไม่เจอปัญหาเรื่อง touch ไม่ติดหรือ touch เพี้ยนแต่อย่างใดนะ ถ้าเทียบคะแนนความลื่นเนี่ยเต็มสิบผมให้ไป เก้า คะแนนเลยครับส่วนเกมที่สองเนี่ยจะเป็นเกม Free Fire นะ กราฟิกเนี่ยอยู่ที่ราบลื่นนะครับ ระดับ frame rate เนี่ยอยู่ที่ขั้นสูงนะ ซึ่งจากการที่ลองเล่นมา การปรับกราฟิกแบบราบลื่นเนี่ยผมว่าเล่นได้ลื่นอยู่นะ เวลาวิ่งหรือเวลาหมุนตัวหันซ้ายหันขวาเนี่ยภาพอาจจะไม่ได้ดู smooth เหมือนกับเกม พับจี นะ ซึ่งถ้าไปเทียบกับตัว Redmi สิบห้า ตัว สี่จี แล้วเนี่ยผมว่าความลื่นเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับเล่นได้ลื่นเนี่ยประมาณเดียวกันเลย ส่วนอาการ lag สำหรับเกมนี้เท่าที่ลองเล่นมาประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ยังไม่เจอแต่อย่างใดนะ และยังควบคุมความร้อนได้ดีมาก อุณหภูมิสูงสุดสำหรับเกมนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเท่านั้นเองนะครับ ถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็มสิบผมให้ไป แปด คะแนนเลยครับ ส่วนเกมสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเกม อาร์ โอ วี นะครับทุกคนเป็นเกมยอดฮิตเลยนะ ซึ่งผมจะปรับกราฟิกเนี่ยสุดทุกอย่างเท่าที่เกมมันปรับได้นั่นแหละสำหรับเกมนี้แล้วเนี่ยผมว่าเล่นได้ดีเลยนะ ใครเน้นเล่นเกม อาร์ โอ วี เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโดยที่ช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆ ช่วงปล่อย skill พร้อมกันหลายๆคนเนี่ย frame rate นะครับร่วงลงมาต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม นะ ช่วงที่ลงมา สี่สิบสาม เนี่ยอาจจะแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วมันก็จะดีขึ้นไป ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว fight ใหญ่ๆเนี่ย frame rate จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบเจ็ด นะครับ แต่ถ้าบอกว่าเป็น fight เล็กๆเนี่ย frame rate จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ เท่านั้นเอง ถ้าใครอยากจะเล่นได้ลื่นกว่านี้ ผมแนะนำให้ปรับกราฟิกเป็นแบบกลาง จะเล่นได้ลื่นกว่านี้อย่างแน่นอนครับ ถ้าเจนความลื่นเนี่ยเต็มสิบผมให้ไป แปดจุดห้า คะแนนเลยครับ มาถึงเรื่องแรมกับรอมกันแล้วนะครับทุกคนรุ่นนี้มีวางจำหน่ายทั้งหมด สอง ความจุนะครับ ก็จะมีตัวแรมสี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวแรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะ ซึ่งเครื่องที่ผมได้มารีวิววันนี้จะเป็นตัวแรมแปด รอม สอง ร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวแรมแปดเนี่ยเราสามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่แปดกิกนะ เท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของแรมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สิบหก กิกเลยครับ พอแรมมันเยอะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันได้หลายๆแอปพร้อมกันสลับไปมาได้อย่างลื่นไหลอีกด้วยนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยได้ test ประสิทธิภาพในการอ่านเขียนของรอมมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับ ประสิทธิภาพในการอ่านอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบแปด เมกต่อวินาทีนะส่วนประสิทธิภาพในการเขียนเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า เมกต่อวินาทีครับ รองรับ micro SD card เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์เลยนะ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับทุกคนการดีไซน์ของหน้าจอเป็นแบบ dot display นะครับ หรือว่ากล้องเจาะรูตรงกลางนั่นเองนะครับ ส่วนขอบของหน้าจอเนี่ยก็อาจจะไม่ได้บางมาก แต่ก็ไม่ได้หนาเกินไปนะ เรียกได้เลยว่ากำลังดีนั่นแหละครับ ส่วน panel ของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับมาเพราะขนาดหน้าจอ หกจุดเก้า นิ้ว ต้องบอกว่าเป็นจอที่ใหญ่มากเลยนะ พร้อมความละเอียด Full เอช ดี Plus อีกต่างหากนะครับ ใครที่เน้นในเรื่องของการดูคอนเทนต์เนี่ย รุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีมาก ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอรุ่นนี้ให้มาที่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ พี พี ไอ นะครับ เป็นหน้าจอที่มีความละเอียดสูงมากๆเลยนะ ในส่วนของการดู Netflix เนี่ย รุ่นนี้ดูได้ที่ความละเอียด แอล หนึ่ง ครับ หรือว่า Full เอช ดี นั่นเองนะ ส่วนความสว่างของหน้าจอนะครับ รุ่นเนี้ย peak สูงสุดอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ nit นะครับ ก็ถือว่าใช้งานกลางแจ้งเนี่ยพอได้อยู่นะ ส่วน refresh rate ของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะ แล้วก็มีแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ให้เลือกนะครับ จะไม่มี เก้าสิบ เฮิร์ตซ์หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ เราสามารถตั้งค่าได้ว่าแอปพลิเคชันไหนเนี่ยจะให้รองรับกี่เฮิร์ตซ์ซึ่งก็บอกเลยว่า feeling การไถฟีดข่าวเนี่ยมันลื่นและดู smooth มากๆเลยครับ และนอกจากนี้แล้วนะครับ รุ่นนี้ก็ยังมีโหมดการอ่านมาให้คุณใช้งานด้วยนะ ช่วยถนอมสายตาเวลาอยู่บนหน้าจอ ได้รับมาตรฐานจาก ที ยู วี Rheinland ด้วยครับว่าช่วยลดแสงสีฟ้า สามารถปรับอุณหภูมิสีของหน้าจอได้ และยังสามารถปรับพื้นผิวให้เหมือนผิวกระดาษได้ด้วยนะ หรือใครจะใช้งานในส่วนของธีมสีมืด หรือว่าโหมดมืดเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะ พื้นหลังเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ส่วนไอคอนต่างๆเนี่ยยังคงแสดงสีสันได้อยู่ครับ ในส่วนของการโคลนแอปเนี่ยรุ่นนี้สามารถโคลนแอปได้ด้วยนะ และรองรับได้หลายแอปมากๆ แอปที่เป็นแอปเกมเนี่ยก็ยังสามารถโคลนได้ด้วยครับ และนอกจากนี้แล้วนะครับรุ่นนี้ยังรองรับในส่วนของการแบ่งหน้าจอได้ด้วยนะ แบ่งเป็นสองส่วนด้านบนด้านล่างแบบนี้ก็ได้นะครับ คุณสามารถใช้งาน สอง แอปพลิเคชันพร้อมๆกันได้เลยครับ มาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับทุกคนนะรุ่นนี้กล้องหลักเนี่ยได้ความละเอียดมาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับความกระโดดรับแสง เอฟ หนึ่ง นึ่งจุดแปด นะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด แปด ล้านพิกเซลครับ ใครที่เน้นกล้องถ่ายรูป รุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีมาก ถ่ายได้ดีไม่แพ้มือถือหลักหมื่นเลยนะ ถ่ายได้ทุกแนวครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายคน ถ่ายอาหารหรือว่าถ่ายวิว มาดูกันที่ไฟล์ภาพกันหน่อยก็แล้วกันทุกคนนะขออนุญาตเริ่มจากในเรื่องของกล้องหน้าก่อนเลยนะ เดี๋ยวเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยกับความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ผมว่าเป็นรุ่นที่ถ่ายเซลฟี่ได้สวยเลยนะ สามารถปรับความเนียนของผิวได้ ปรับหน้าเรียว ปรับตาโต และถ้าหากว่าไปเทียบกับตัว Redmi สิบห้า ตัว สี่จี แล้วเนี่ย ผมว่าตัว ห้าจี จะถ่ายได้สวยและละมุนมากกว่านะยิ่ง skin tone ของผิวเนี่ยตัว ห้าจี จะเนียนละมุนมากกว่าตัว สี่จี อีกด้วยนะครับ สไตล์เนี่ยก็จะคล้ายๆกับทาง Oppo หรือ Vivo เลยนะ ถ้าจะให้ตินะ ผมว่าคงเป็นเรื่องของโทนสีของภาพนะครับ ที่มันอาจจะค่อนข้างสีจืดไปสักหน่อยนึงนะครับ ถ้าอัปเดตซอฟต์แวร์รอบหน้า แล้วก็แก้ไขเรื่องสีจืดได้เนี่ยจะ perfect เลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากทางเสี่ยวมี่ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือโหมดภาพบุคคลเนี่ยไม่สามารถปรับความเนียนของผิวได้นะครับ คือเอาจริงๆนะ คือค่าตัวมันเกือบจะ หกพัน บาทแล้ว คือมันควรจะปรับได้ครบหมดอะส่วนในเรื่องของ เอช ดี อาร์ นะครับ รุ่นนี้มี เอช ดี อาร์ มาให้ใช้งานด้วยนะ ทำให้สามารถถ่ายย้อนแสงได้ดีขึ้น มาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับ สำหรับกล้องหลังเนี่ยการถ่ายคน ผมจะถ่ายมาจะมีระยะ หนึ่งเอ็กซ์ และ สองเอ็กซ์ นะ แต่ว่าจะมีแค่โหมดภาพถ่ายเท่านั้นนะครับ มาดูกันที่ความคมชัดกันบ้างทุกคน ถ้าเป็นระยะ หนึ่งเอ็กซ์ เนี่ยภาพที่ได้ชัดเจนดีมากนะ skin tone ของผิวดูสวยใช้ได้เลย จะเน้นความเป็นธรรมชาติไม่ดูฟุ้งฟิ้งจนเกินไปผมปรับค่า beauty ให้นางแบบเนี่ยมาที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะปรับได้แค่ความเนียนของผิวอย่างเดียว ไม่สามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะครับ ส่วนระยะ สองเอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นระยะที่ให้มุมมองเหมือนกล้องใหญ่นะครับความคมชัดเนี่ยแม้จะ drop ลงมาจากระยะ หนึ่งเอ็กซ์ อยู่สักหน่อยนึง แต่ความคมชัดเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ถ่ายเสร็จเนี่ยก็สามารถโพสต์ลงโซเชียลได้เลยนะ ซึ่งโดยภาพรวมนะครับถือว่าถ่ายได้ดีกว่าตัว Redmi สิบห้า ตัว สี่จี เยอะเลยครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการถ่ายแบบ Portrait นะฮะ เพราะไม่สามารถปรับความเนียนของผิวได้นั่นเองนะ ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะครับ ส่วนการถ่ายอาหารถ่ายวิวทิวทัศน์ทั่วไปเนี่ยถ่ายได้ชัดเจนดีมากครับ สีสันเนี่ยก็สว่างสดใสดีด้วย ส่วนโหมด Ultra เอช ดี เนี่ยถ่ายได้ชัดเจนดีมากครับ ที่ผม test มาจะเป็นการถ่ายหอโหวตนะ จะ crop ภาพบางส่วนเพื่อเอาไปใช้ทำงานต่อก็สามารถทำได้นะครับ ภาพเนี่ยยังคงชัดเจนดีอยู่ หรือจะซูมเพื่อดูรายละเอียดส่วนที่อยู่ไกลๆเนี่ยรายละเอียดของภาพก็ยังคงชัดเจน ภาพไม่แตกไม่เบลออีกด้วย ส่วนวิดีโอกล้องหลังนะครับอาจได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะ วิดีโอเนี่ยถ่ายได้ชัดเจนดีเลยครับ ชัดทั้งตัวแบบและชัดทั้งฉากด้านหลังเลยนะ สีสันวิดีโอก็สว่างสดใสดี ถ้าไปเทียบกับตัว Redmi สิบห้า ตัว สี่จี แล้วแล้วก็ผมว่าตัว Redmi สิบห้า ห้าจี เนี่ยจะถ่ายได้ชัดเจนมากกว่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่านะครับ ยิ่งเวลาถ่ายใกล้ๆตัวแบบเนี่ยยิ่งชัดต่างกันเยอะเลย และอาจจะเหมาะกับการยืนถ่ายอยู่กับที่มากกว่านะ เพราะรุ่นนี้ไม่มีกันสั่นมาให้ใช้งาน ถ้าใครจะเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโอมีอาการสั่นอยู่เหมือนกันครับส่วนวิดีโอกล้องหน้าอาจได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะ วิดีโอเนี่ยก็ถ่ายได้ชัดเจนดีเลยครับ ตัวแบบชัด ฉากด้านหลังชัด สีสันวิดีโอสว่างสดใสดี ถ้าไปเทียบกับตัว Redmi สิบห้า สี่จี เนี่ยผมว่ากล้องหน้าไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะ มุมมองวิดีโอได้ประมาณนี้ไม่ถือว่าแคบนะครับ และอาจจะเหมาะกับการยืนถ่ายอยู่กับที่มากกว่านะ เพราะถ้าใครจะเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโอมีอาการสั่นที่ค่อนข้างแรงเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของ เอ ไอ กันบ้างนะครับทุกคนนะรอบนี้ทางเสี่ยวมี่เนี่ยใส่ เอ ไอ มาให้ Redmi สิบห้า ห้าจี ด้วยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับสามารถลบคนลบวัตถุภายในภาพได้นะ รูปแรกเนี่ยผมจะลบคนที่อยู่ด้านหลังของนางแบบนะครับทุกคนนะซึ่งผมจะเลือกลบโดยใช้โหมดลบผู้คนนะ ซึ่งผลปรากฏว่าลบคนออกได้อย่างเนียนตาเลยครับ ส่วนรูปที่สองเนี่ยผมจะลบคนออกจากด้านหลังของผมเองนะ ซึ่งผลปรากฏว่าถ้าคนที่จะลบเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่การลบมันอาจจะยังไม่ได้เนียนมากทุกคน มีทิ้งรอยการลบให้เห็นอยู่นะ และอีกหนึ่ง เอ ไอ นะครับก็คือสามารถเปลี่ยนฉากท้องฟ้าได้ด้วยนะ จะเอาก้อนเมฆสวยๆ หรือฉากพระจันทร์ตอนกลางคืน ก็สามารถเสกได้ตามใจเลยครับ จะมีให้เลือกใช้งานทั้งหมด สาม โหมดนะ จะมีโหมดแจ่มใส โหมดแสงยามเย็น โหมดกลางคืน ไปลองเลือกใช้กันดูได้ มาถึงเรื่องเวอร์ชัน Android กันแล้วนะครับทุกคนรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android สิบห้า นะครับ มีการครอบทับด้วย Xiaomi Hyper โอ เอส เวอร์ชันสอง นะ ในส่วนของงานลำโพงเนี่ยรุ่นนี้แอบเสียดายนิดหน่อยนะครับ ได้ลำโพงมาใช้งานแค่ หนึ่ง ตัวนะ สามารถเพิ่มระดับความดังเนี่ยให้ไปจนถึง สอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ มีระบบเสียงของ Dolby Atmos มาให้คุณใช้งานด้วยนะ และยังสามารถปรับโหมดเสียงต่างๆได้หลายแบบเลยครับ อย่างเช่นโหมดร็อก โหมดแจ๊ส โหมดป๊อป โหมดคลาสสิกนะครับหรือยังสามารถปรับแบบ Equalizer ได้อีกต่างหากนะครับ คุณภาพของเสียงเนี่ยเอาตามตรงก็เสียงจะเป็นแบบออกเป็นกลางๆมากกว่า เน้นเสียงกลาง เสียงคนร้อง เสียงแหลมอะไรแบบนี้นะครับ ต้องขออนุญาตช่อง The Boss Radio ด้วยละกันนะครับ ยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิป เดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
มากไปไม่ดีเลย เราโกรธกันไม่พูดจาโทรไปไม่รับเลย ยังตั้งใจจะหนีหน้าคนดี ฉันมันแย่ทำให้เธอเอื่อมระอา บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน อ้อนวอนขอให้เขาเห็นใจกันบ้าง ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้ง แล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉันคนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ
ในส่วนของ Wi-Fi เนี่ยรองรับได้ สอง ความถี่นะครับ ก็จะมี สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ นะครับ ส่วนค่ามาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ รุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกสี่ นะ ก็คือกันพวกละอองน้ำและละอองฝนได้ครับ มาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันบ้างนะครับ มาดูกันว่าเขาแถมอะไรไหมเราใช้งานกันบ้างนะครับ ชิ้นแรกเลยเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะ ซึ่งสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ ขาปลั๊กจะเป็นขากลมนะ ชิ้นที่สองจะเป็นสาย ยู เอส บี นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C ครับ และชิ้นที่สามเนี่ยจะเป็นเคส ที พี ยู นะ รอบนี้ให้มาเป็นสีดำนะครับ แนะนำว่าคุณควรจะใส่เอาไว้ อย่างน้อยๆเวลาเครื่องตกกันจอแตกกันขอบตัวเครื่องเป็นรอยได้ ในส่วนของฟิล์มกันรอยเนี่ยเขาติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วครับ เป็นฟิล์มใสนะ และชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมครับ มาถึงเรื่องราคากันแล้วนะครับทุกคนสำหรับ Redmi สิบห้า ห้าจี นะครับ ความจุแรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ยเปิดตัวราคาเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ กับสเปคที่เขาให้มากับราคาที่เปิดตัวเนี่ยผมว่าคุ้มค่าอยู่นะ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ได้ความจุ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์นะครับ คุณสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สอง วันเลย ใครที่เน้นเรื่องของการดูคอนเทนต์ด้วยหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดเก้า น่ะ มันดูคอนเทนต์ได้ชัดเต็มตาอย่างแน่นอนนะครับและยังดู Netflix ได้ที่ความละเอียด แอล หนึ่ง หรือ Full เอช ดี อีกต่างหากนะครับ ใครที่เป็นสายโซเชียลล่ะก็ตอบโจทย์ได้ดีนะ เล่น Facebook ไถดูฟีดข่าวเนี่ย รุ่นนี้ refresh ของหน้าจอสูงถึง หนึ่ง ร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ใครที่ในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยถ้าอยากจะเล่นแบบลื่นๆก็ปรับกราฟิกเป็นแบบกลางหรือแบบต่ำนะจะเล่นได้ลื่นมากๆจากที่ผมพูดสเปคมาทั้งหมดนะเรียกได้เลยว่า Redmi สิบห้า ห้าจี เนี่ยมันเป็นมือถือในงบไม่เกิน หกพัน บาทนะครับที่ให้สเปคมาครบทุกอย่างตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์แถมยังรองรับสัญญาณ ห้าจี อีกต่างหากนะครับและรุ่นนี้มีวางจำหน่ายทั้งแบบออนไลน์และแบบออฟไลน์นะคุณจะไปหาซื้อแถวบ้านเนี่ยมีวางจำหน่ายอย่างแน่นอนนะครับจะไปซื้อที่ช็อปหรือจะไปซื้อที่ร้านตู้ก็วางจำหน่ายอย่างแน่นอนนะครับและถ้าหากว่าคุณดูคลิปนี้จบแล้วสนใจสินค้านะครับทุกคนสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่าน Product Tag ที่อยู่ภายในคลิปวิดีโอได้เลยนะรับรองได้เลยว่าสินค้าที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับที่รับชมแล้วก็ติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ